สวัสดียามเช้านะครับ ที่นี่คือโรงเรียนบ้านหนองแวงนะครับ วันนี้มาตรวจดูความเรียบร้อย เดินดูความเรียบร้อยในบริเวณโรงเรียนในเช้าวันเสาร์นะครับ บรรยากาศดีมากเลยนะครับ เช้าของวันเสาร์วันหยุดนะครับ จะกลับบ้านอยู่นะครับ แต่ว่าดูดูดูความเรียบร้อย มีแต่เสียงนกร้องนะครับ บรรยากาศเย็นสบาย survey นะครับ เดิน survey มีฐานต่างๆนะครับ มีฐานต่างๆมากมายเลยนะครับสำหรับโรงเรียนบ้านหนองแวง นี่ก็คือฐานการเรียนรู้เรื่องผลไม้ มีเรือนเพาะชำด้วยนะครับ ส่องดูส่องดู มีอะไรบ้างเรือนเพาะชำของเรา มีพันไม้ มีพันดอกไม้นะครับ อันนี้เราก็เป็นต้นกล้าไว้นะครับสำหรับที่จะปลูกป่าในช่วงฤดูฝนนะครับ ในช่วงฤดูฝนตอนนี้เราก็เตรียมการ เตรียมการสำหรับเรือนเพาะชำนะครับ นี่คือร่องรอยของคณะคุณครูที่ท่านได้เตรียมไว้นะครับโรงเรียนของเรามีสวนแก้วมังกรด้วยนะครับ แก้วมังกร แก้วมังกร ปีนี้น่าจะได้ลิ้มลองผลผลิตของเรานะครับ มีผักหรือเปล่าแปลงผัก อ่า โห มีแปลงผักมีอะไรมากมายแต่ยังไม่ได้ปลูกนะครับ ช่วงนี้แรง โอ้ มะม่วง มะม่วง มะม่วงมีผลแล้ว ลูกโตแล้ว เห็นไหมครับ แล้วเป็นฐานการเรียนรู้เลี้ยงปลาดุกในบ่อซีเมนต์ โอ้ชมพู่เป็นดอก น่าจะได้กินลูกเยอะครับในปีนี้ อันนี้เป็นถนนทางเข้านะครับ ถนนทางเข้านี่ก็ ค่อนข้างกว้างยาว วันหยุดสุดสัปดาห์วันเสาร์ อันนี้จะเป็นโรงอาหารนะครับ เป็นโรงอาหารของเรา บริเวณโรงเรียนค่อนข้างกว้างมาก นะครับ สามสิบไร่นะครับ สามสิบไร่ สวนมะนาว สวนกล้วย โอ้ดูดูดูป่ากล้วยตัวนี้ ป่ากล้วยตรงนี้จะเป็น มีแต่กล้วยเครือใหญ่ๆนะครับ เครือใหญ่มาก ดูกล้วยแต่ละหวีนะครับ โอ้โห เยอะนะครับ เยอะ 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 โอ้โห ดูกล้วยที่โรงเรียน เครือใหญ่มากเลยนะครับ แต่ละเครือนี้ ต้นหนึ่งมีหลายหลายหวี โอ้โห โอ้โห กล้วยที่โรงเรียนของเรา อื้อหือ อันนี้คือเดินเดินเล่นยามเช้านะครับ บรรยากาศดีๆนะครับ ที่โรงเรียนหนองแวงนะครับ อำเภอบ้านผือครับ